ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับมาถึงวันศุกร์กันแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันศุกร์นะครับเรื่องแรกเลยนะฮะคุณได้พบได้คำว่าพบนั่นหมายความว่างานคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นใหม่คนวันศุกร์ใครที่เล็งงานใหม่ไว้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับส่วนใครที่ค้าขายกับต่างชาติต่างประเทศคุณจะได้รับข่าวดีครับเรื่องการเงินครับท่านผู้ชมการเงินช่วงนี้รายจ่ายโอ้โหเยอะแยะมหาศาลรายรับมีอยู่จริงนะฮะเข้ามาเยอะครับแต่ก็หมดเงินไปครับและเป็นดวงที่คนวันศุกร์มีโอกาสซื้อรถใหม่ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักครับก็ต้องบอกว่าคนโสดยังไม่มีข่าวดีในช่วงนี้และคนมีคู่ช่วงนี้ระวังฮะความเหินห่างไม่ค่อยให้เวลากันท่านผู้ชมคนวันศุกร์ต้องระวังเรื่องความรักนะท่านผู้ชมสุขภาพเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เครียดมีปัญหากระดูกกล้ามเนื้อระบบภายในระบบผิวหนังสุขภาพของคนวันศุกร์ไม่ค่อยดีครับเรื่องโชคลาภครับมีข่าวดีครับคนวันศุกร์มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองจากโชคเลขโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ลองเสี่ยงโชคจากเลขมือถือดูนะครับภาพรวมในชีวิตครับคนวันศุกร์ถือว่าได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภครับในขณะที่เราถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้นะฮะมีรถเข้ามา2คันครับนั่นหมายความว่าเลขทะเบียนรถของคนที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสออกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับคนวันศุกร์ครับใครใช้รถเลขอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทำบุญเสริมดวงนะฮะคนวันศุกร์ทำบุญด้วยการหนึ่งเลยครับทำบุญการศึกษาทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและที่สำคัญครับคนวันศุกร์ให้เดินทางไปขอพรกับเทพเจ้ากวนอูด้วยนะครับจะเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้มีความมั่งคั่งยั่งยืนร่ำรวยนะครับ